เราต้องว่ายน้ำต่อ เพราะภารกิจเรายังไม่เสร็จ
เข้าใจอย่างว่าไม่อยากปราศัยแล้วจบแล้วเป็นท่านจันทร์นะ <laughs> ท่านจันทร์ไปแล้วเมื่อกี้ ไปยืนดูว่าท่านไปแน่ๆเออเมื่อวนมาที่เดิมแต่มาที่เดิมเราก็ต้องว่ายน้ำต่อเพราะภารกิจเรายังไม่เสร็จแต่ว่ามาให้กำลังใจว่าเราไล่มาสองหนแล้วเอาแค่พี่น้องส่วนไอ้พวกเขยสะใภ้ไปเนี่ยก็ไล่หมดแล้ว ชนะทุกแมตช์น็อกทุกยก และคราวนี้ไม่น็อกให้มันรู้ไปเพราะเรามีประสบการณ์ ไล่มาแล้วไล่มาอีกคราวนี้ไม่ยากเลยง่ายกว่าเดิม เพราะโลกมันทันสมัยข้อมูลมันดีขึ้นสื่อสารก็ง่ายขึ้น งั้นมันกลับมาเป็นพรบสุดซอยในรูปแบบใหม่ซึ่งชั่วกว่าเดิมหน้าด้านกว่าเดิมไม่ต้องเนียนแล้วเอาเป็นว่ากูป่วยนะ